มาทีนี้มา
หมดแล้ว
เปิดคลิปเลย
สวัสดีครับวันนี้น้องภูเก้าจะพาไปกิน
สวัสดีครับนะครับวันนี้น้องภูเก้าพามากินนะครับ ขนมเส้นนะ <laughs> กินขนมเส้นเนาะนะครับกินขนมจีนกันนะครับผมทุกคนนะครับผมกับน้ำยาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับผมนี่มาแล้วกำลังจะเท อีน้ำยาครับ
แล้วนี่ตัว
เทแบบอลังการเลย นี
แก้เผ็ดของแล้วนี่ตัวแก้เผ็ดของเราอ้าวมันละลายเร็วจัง
่ <laughs> นี่ครับผมนี่
พ่อนี่ตัวแก้เผ็ดของเรามันละลายก่อนแล้ว
ถาดใหญ่ๆเลยครับมาครับพี่น้อง
พ่อมันละลายก่อนแล้ว
มาครับมาครับกินขนมจีนน้ำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขูสุคนนะครับผมนำมาแซ่บๆน้ำกันเด้อนะครับกับบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้ากันคือเก่าเช่นเคย
มันละลายก่อนแล้ว
น้องภูเก้าได้อะไร ได้ช็อกโกแลตนะครับได้ช็อกโกแลต
ละลายก่อนแล้ว
<laughs> ละลายก่อนแล้วว่าจัน นะครับ กับบรรยากาศทงไห้ทงหน้าคือเก่าแหละครับผมมาพี่น้องบ่เว้าหลายใจห้างครับซิเบิ้งครับแซ่บๆ
ดูหน้ามาดิครับ นี่ครับดูหน้านางงามหน้ามัน เละเลย
ขนมเส้นเนาะขนมเส้น แซ่บๆคำใหญ่ๆมาพี่น้องมา แซ่บๆครับ
ชน
โชน
จะได้ไม่ผิด
แซ่บครับ
ละลายไม่รอคุณเลย แมงวันติด
ถ่ายคลิปอย่างน้อยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมมีคลิปลง เส้นนุ่มๆนัวๆครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ถั่วกรอบถั่วกรอบดีๆครับ
หวานอย่างเดียวเลย ชิม
ใส่มือด้วยครับอนุญาตใส่มือครับ อยากใส่มือครับ
ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
แซ่บอยู่
ไม่เผ็ดเลย ทั้งที่จะเตรียมไว้ช็อกโกแลตนี้ไว้ตอนนั้นเนาะพ่อ ไอ้นี่ไม่เผ็ดเลย อยากกินเลยสิครับไม่ได้ผิดไม่ได้ผิด เนี่ย
ฟังจากเสียงครับกรอบประกอบตัว เช่น
เยิ้มๆไปด้วยน้ำลายแบะ
เสียงยาวๆเลย
คำพูดเก่าๆ นั่งหน่อย
นั่งตักเลย
หนักไหม ไม่ชนเราซะเลย ที่ไหนหยดใส่เหรอ ที่ขาหนูเลย
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าแต่จืดนิดนึง
ไม่จืดหรอก แซ่บดี จริงกระไส้เป็นตอน
ดูได้ยินเสียงเรียกพ่อตังอม
ไม่เอาไม่อม ไม่ชอบขนมมันหนู
ทำไมอ่ะ หวานเกินเหรอ ถ้าเมื่อกี้มีขนมนี่พ่อต้องกินนะ ดูจากกล้องแล้ววิวดีมากอ่ะหนูเห็นภูเขาหลังที่อันที่สองด้วย ใช่ว่าหนูเห็นภูเขาอันที่สองด้วย
จริงเหรอ
นี่ไหม
วิวสวยวิวสวย เอ้า
ไอพ่อใส่ลุง พ่อใส่ลุงหนูเห็นสายลุง
ไม่มีหรอก
พ่อเห็นไหม หันไปดูข้างหลังก่อนดูดีๆพ่อ เห็นสายลุงอ่ะ ผมนิ้วสามบาสามนิ้วเลยหนูเห็นสายลุง ไม่หนูชี้ไม่ได้สาย เอ๊ะแบบนี้จะบอกยังไงอ่ะ หนูเห็นสายลุงจริงอ่ะอยู่ตรงก้อนเมฆอ่ะ ก้อนเมฆมืดๆไหม พันไปดูดิ แม่กินไอ้ ลุงกินน้ำ ไม่ยกนิ้วใส่แต่ยกนิ้วโป้งใส่
นะครับพี่น้อง ยังไหลอยู่ครับมาเด้อมาเด้อ
กันประเทศเลย ประเทศไทยรวมมาเลือชาติไทย
พูดเถอะไปเอาเก้าอี้มานั่งดีๆไปเอาเก้าอี้มานั่งดีๆไป นู่น
ยืนเองดูตัวสูงก็พ่อหลายพันเท่าเลย
มาครับพี่น้อง
Happy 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 คลิปอาจจะสั้นไปหน่อย
อร่อยอยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับ
หลังๆอาการเผ็ดเริ่มมา
ถาดใหญ่ๆ
เดี๋ยวผมทำให้ดู เกมโดอ่ะ
กินไปเต้นไปเหรอ
ไม่เต้นมันจะสูดให้ดู ทุกคนจะได้เห็นภูเขาหลังที่สองง่ายๆ ดูดีๆครับ นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ พ่อเห็นยังสายลุงอะ หลังอ่ะโอ้พ่อสายลุงเริ่มชัดแล้วมาดูดิหันลุงอะ
เออจริงด้วยสายลุงสายลุงครับ
ครับไม่
มาครับพี่น้อง
นั่ง
บักถั่วบักเหย้า
พ่อ ที่อยู่กรุงเทพพระเจ้า อาริกาโต
พี่น้อง
เดี๋ยวกินให้ดูครับ อันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่เป็นโอริโออะ
เอาเลย
โอ้มาแล้วมาแล้ววันแห่งแสงสุขของวัว
มาแล้ว
สายลุงครับทุกคน สายลุงเริ่มชัดแล้วไม่มีใครเห็นเลย
แซ่บ <laughs> อากาศเข้าแรงครับ งัวกำลังจะเข้าคอก หน้าเราไล่มาแล้ว
สายลุงสายลุงสายลุง
ครับมา
พ่อ พ่อ ว่า เรากินอย่างมีความสุขแต่แถมลุงก็ยังกินอย่างคุณมีความสุข ลูกกินน้ำมีความสุขเราก็มีความสุข
หมดแล้วมาแล้ว อะไรวัวเข้าคอกไป
ไม่ หนูเขาเรียกว่า
มันจะมากินกับเราเปล่า
ลุงกินน้ำ
จะกินกับเราเปล่า โอ้เสียครับ ครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับรับชมคลิปนำเป็นกำลังใจให้น้องบ่าวคำมีกับน้องภูเก้าเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ก็น้องบ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะฝากกับบรรยากาศด้านหลังสวยๆไว้นำจากหน่อยเนี่ยกันแล้วกัน เด้อพี่น้องเด้อ
ไฟลุงอ่ะ
นะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับนะครับผมเนาะ